เจ้าพระยา
เจ้าพระยานะครับ มาลงที่ท่าน้ำสาทรครับ และผู้ที่ได้มารับฟังณสถานที่นี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสได้กราบพระอาจารย์และรับหนังสือธรรมะหรือซีดีธรรมะได้ครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณผู้ประถมรายการนะคะที่มีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะคุณบุษราพระประเสริฐศรีค่ะ
บริษัทแจ่มใสพับลิชชิ่งจำกัดครับ
กรมการขนส่งทางบกค่ะ
ร้านขนมปังอาม่าวัดแขกครับ
รวมถึงชุดพิธีกรสวยๆนะคะจากคุณเศรษฐพงษ์บุญวิริยะค่ะรวมทั้งคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ภายในสถานที่แห่งนี้รวมถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะค่ะสำหรับในวันนี้นะคะรายการธรรมปทีปก็หมดเวลาลงแล้วรับชมธรรมะง่ายๆได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็
पन भिक्खवे। इदं खोपन भिक्खवे दुःखनिरोधगामिनी पटिपदा अरियसच्चम्। अयमेव अरियो अट्ठङ्गिको मग्गो सेय्यत्थिदं।